นี่เป็นสวนมะตูมนะพี่น้องเนี่ยมันเป็นสวนมะตูมสองฝั่งเนี่ยนี่เป็นทางทางระหว่างกลางนะ ทางระหว่างกลาง ผมก็จะมาทำแคมป์อยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ เป็นที่สำหรับอะไรนะเพาะชำต้นไม้อะไรไป เป็นที่เก็บอุปกรณ์ทำอุปกรณ์ต่างๆเป็นที่ เพราะว่าลมมันจะเข้าตรงมาจากช่องนั้นนะพี่น้องเข้ามาจากตรงช่องนั้นเลยเข้ามาตามช่องทาง ของสวนเนี่ยเข้ารูนี่เดี๋ยวโอ้เย็นสบายเย็นสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บชำต้นไม้อะไรต่างๆเพราะว่า <coughs> มันต้องมีการพักนะพี่น้องพอซื้อมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าใช้ได้เลยนะต้องพักก่อน ไม่งั้น ตายเรียบเราต้องมาพักให้มันฟื้นตัวดีแล้ว แล้วเราค่อยเอาไปปลูกอีกทีหนึ่ง กอลวกเนี่ยก็เริ่มเห็น เห็นผลงานแล้วอันนี้ไหม เห็นเห็นอันนี้อันนี้อันไหน อันนี้แตกแตกตาขึ้นมาแล้วอันนี้แตกแล้ว อันนี้อันนี้ก็ อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วพี่น้องเห็นไหม เราต้องให้มัน ออกเป็นแขนงเลยนะพี่น้องออกมาเป็นแขนงเนี่ยอย่างเงี้ย รากมันจะมีเต็มเต็มไปที่พื้นมันเนี่ย เราก็เอาไปปลูกโอกาสตายก็ น้อยน้อยหนึ่งน้อยมากๆนะถ้ามันตายมันตายที่นี่เลย ตายมันจะตายที่นี่เลย ลมพัดเย็น เข้ามาตรงรูนี่เลยนะพี่น้อง ลมจะพัดเข้ารูนี่หมายทะลุไปในสวนเพราะตัวนี้มันคับไว้ มันคับเอาไว้ อันนี้มันเป็นสวนแบบเชิงเดี่ยวนะ ปลูกมะตูมล้วนๆเลย ปลูกมะตูมล้วนๆที่เราทำเราจะทำแบบ ประเภท มีหลายหลากนะมีหลายหลากทุกอย่าง มีมะพร้าวมี มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวพวก มะพร้าวขูดนะ เป็นมะพร้าวขูด พวกมะพร้าว ที่น้องเห็นตอนนั้นมันรกๆมันอยู่ในดงเลยนะ ตอนนี้เปิดให้มันละเปิดให้มันละ เปิดหญ้าให้มัน เพราะว่ามันเริ่มมีฝนแล้วอากาศมันเย็นแล้วมันสู้ไหวแล้วเราก็เปิดหญ้าให้มัน โอ้โหตอนนั้นนะ แล้วลมอย่างเงี้ยตอนนั้น มันไม่ไม่มีหญ้าแล้วมันไม่ ลมมันแรงโอ้ถ้าเราไม่ปล่อยให้หญ้าท่วมมันก่อนนะ คงคอหักหมดแล้วล่ะป่านนี้ตายหมด นี่แหละชีวิตคนทำสวนนะ นี่ก็จะเห็น อะไรนะฟักทอง ฟักทอง ฟักทอง หากินกับมันก่อนพวกนี้แหละ หากินกับมันไป เหนื่อยหน่อยนะไม่รักจริงอย่าทำนะถ้าใครไม่รักจริงก็อย่าทำ